ครับ
หมูน้ำตกนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่ขายดีนะครับ
ครับหมดแล้วหม้อสุดท้ายแล้วครับ
ตัวนี้หม้อสุดท้ายด้วยนะ
ใช้เนื้อหมู4 กิโลครับ
วันนี้นะครับ4 กิโลหมดแล้ว
ครับ
โอ้โหครับผมขายดีมากครับ ข้าวเหนียวนี่ก็ นึ่งทั้งวันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เยอะไหมครับวันหนึ่งใช้เยอะไหม
วัน ละถังกว่าครับ
วันละถังเลยนะครับ
คนไปหมด
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านส้มตำปลาเผาเดลีเวอร์รี่นะครับพิกัด นิคมพัฒนาซอย 13 นะครับ ส้มตำเดลีเวอร์รี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่นะครับส้มตำขายดีนะครับ ร้านเปิดกี่โมงนะครับ
เปิด 10 โมงเช้าครับ
10 โมงเช้าถึง
ถึง 3 ทุ่มครับ
3 ทุ่มนะครับ ร้านส้มตำเดลีเวอร์รี่นะครับร้านส้มตำอีกร้านหนึ่งนะครับผมที่เด็ดนะครับมีทั้งส้มตำทั้ง ลาบน้ำตกนะครับมีหมดเลยนะครับ
เอาปลาสุกนะปลาสุก ปลาปูปลาร้า
แล้วก็มีปลาเผาด้วยนะครับปลาเผาจะขายช่วงเย็นนะครับ
ตำข้าวโพดเปล่า ปลาร้าเอาเปล่า
อันนี้ โบครบแล้วนะ ครบยัง
วันนี้ขอบุก ถึงในร้านเลยนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมีติด ถุง กัน
ต้มสามต้มหนึ่ง
อย่างดีเลยนะครับวันนี้
ต้มหน่อไม้หนึ่ง
ช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนาะ
ส้มตำป่ะ
ก็ทางร้านก็เซฟให้ลูกค้าอย่างดีเลยนะครับ เป็น วัตถุดิบทางร้านนะฮะ
เอาปลา เอาถั่ว เอาตำถั่วแล้วก็ น้ำตก
ครับ
ถั่ว
พวกนี้เป็นอะไรครับ
ข้าวโพดไข่เค็มจ้า
ข้าวโพดไข่เค็มนะครับราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
50 บาทค่ะ
50 บาทนะครับ
ไข่เค็มหนึ่งลูกเต็ม
ร้านส้มตำอีกหนึ่งร้านนะครับผมที่แนะนำเลยนะครับ อร่อยเด็ดนะครับขายดีมากนะครับร้านนี้ วันนี้แม่ค้ากินข้าวเที่ยงครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะเตรียมตัว
<laughs> ขายดีมากนะครับขายดีจนไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะ จากคลิปที่แล้วที่เคยมาถ่ายนะครับ
วันนี้เตรียมตัวเรียบร้อย
ครับผม ช่วงนี้ลูกค้าก็มาซื้อสั่งกลับบ้านได้อย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้งดนั่งทานที่ร้านก่อนค่ะ
นะครับ
เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าแล้วก็แม่ค้าเอง
เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าแล้วก็แม่ค้านะครับผม
ค่ะ
save ตัวเองนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็งด นั่งทานที่ร้านนะครับ ลูกค้ามาถึงก็ออเดอร์ที่หน้าร้านได้เลยนะครับดูเมนูที่หน้าร้านนะครับแล้วก็ จดบิลแล้วก็เสียบรอได้เลยนะครับ
น้ำตกถุงหนึ่งตำข้าวโพดไทยถุง
ครับวันนี้นะครับบิลมารัวๆนะครับ
มีคิวไปส่งไว้หนึ่งคนยังไม่ได้ไปเลย
พวกนี้เป็นอะไรครับ
ตำไทยจ้า
ตำไทยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่40 บาทนะ
ใช่ค่ะ
ครับผม มีตำไทยตำปูปลาร้าตำป่านะครับ
ค่ะ
มีสารพัดตำเลยนะครับ
มาส่งมาจากไหน แล้วตัวพูดไม้ไปแต่ปลา
มา5:30
ร้านนี้ก็จะใช้เป็นมะนาวสดเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
มะนาวคั้นสด
คั้นสดนะครับทางร้านก็คั้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
106 107จ้า ทำไมนะ ไม่มีจ้ะ
ไม่สั่งเขียนเลยหนูใช่ใช่เขียนเลย
ส้มตำตัวเอง
ข้างหน้ามีกระดาษนะ
ปลา
น้ำเปล่ามองไม่เห็น
ตำไทยนะครับ ตำไทยกุ้งแห้งใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
กุ้งที่ร้านเรานี่จะใช้กุ้งตัวใหญ่นะครับใช่ไหมเนี่ยนะฮะ
ไซส์ใหญ่ค่ะ ตามร้านทั่วไปใช้กุ้งฝอยแดงๆนะเราใช้กุ้งไซส์ใหญ่
ครับผม ช่วงเวลาตอนเย็นๆนี้ สุดยอดมากนะครับตำไม่ได้หยุดนะครับตำไม่ได้หยุดมือนะครับผม ครับผมลูกค้ามาถึงที่หน้าร้านก็จดบิลเมนูดูเมนูที่หน้าร้านได้เลยนะครับ รอไม่นานนะครับ
จ้า อีก2-3 คิวอะเนาะ เออได้ โอเค
อันนี้เป็นอะไรครับผงนัวเนาะ
ผงนัว
น้ำตาลนะครับ <laughs> น้ำตาลนะ
ผงนัว
ใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับผมใส่หลายแซ่บหลาย
ใช่ค่ะ เป็นตำหอยดอง
อันนี้เป็นอะไรนะครับ
หอยดองค่ะพี่
หอยดองนะครับ
ตำหอยดอง
ตำหอยดอง
ตำหอยดอง เท่าไหร่นะครับ
40 บาทจ้ะ
40 บาทนะครับ ราคาเริ่มต้นเลยนะครับ นี่ปริมาณ40 บาทนี่คุ้มๆเลยนะครับ ช่วงนี้ตลาดปิดเนาะใครที่
ใช่ค่ะ
ไม่มีกับข้าวไม่มี กำลังหาอะไรทานหาอะไรกินนะครับแวะได้เลยนะครับร้านนี้นะครับ อยู่หน้าหมู่บ้านพรพิรมนิคมซอย13นะครับ ส้มตำเดลีเวอร์รี่นะครับขายตั้งแต่ 10 โมงนะครับผมถึง 3 ทุ่มนะครับ มีส้มตำมี ลาบน้ำตกนะครับ
ตำไทยกับหอยดองค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวพามาดูตัวนี้ครับเป็นอะไรครับเนี่ย
หมูน้ำตกครับ
หมูน้ำตกนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่ขายดีนะครับ
ไทยกับตำหอยดองจ้า
ครับหมดแล้วหม้อสุดท้ายแล้วครับ
ตัวนี้หม้อสุดท้ายด้วยนะ หมูน้ำตกนะครับ
ใช้เนื้อหมู4 กิโลครับ
วันนี้นะครับ4 กิโลหมดแล้ว
ครับ
โอ้โหครับผมขายดีมากครับ เท่าไหร่นะครับ
ชุดละ60 บาทครับ
ตัวนี้60 บาทนะครับทุกคนนะครับ
จ้าสองตัวใช่ไหมได้กับซุปหน่อไม้ โอเค
หอมข้าวคั่วมากนะครับ วันนี้
ข้าวเหนียวหนึ่งใช่ป่ะ
4 โลหมดแล้ว
ตำไทยกรอบ
วันนี้ผมจะถ่ายทำยากนิดนึงนะครับก็จะเก็บบรรยากาศให้ดีที่สุดนะครับ <laughs> เพราะทางร้านจะมีถุงป้องกัน ลูกค้าอย่างดีเลยนะครับ ลูกค้ามาที่ร้านนี้ปลอดภัยแน่นอนครับ สดใหม่สะอาดนะครับ ตัวนี้ก็เห็นทำบ่อยออกบ่อยมากเลยนะครับตัวนี้
อันนี้ซุปหน่อไม้ครับ
ซุปหน่อไม้นะครับ
พ่อข้าวเหนียวเหลือไหม
นี่ข้าวเหนียวเยอะ
ตัวนี้เป็นหน่อไม้อะไรครับหน่อไม้บ้านเราป่ะครับ
หน่อไม้สดหน่อไม้ต้มครับ
หน่อไม้สดต้ม
ไก่หมดแล้วจ้ะพี่
หน่อไม้บ้าน
ตัวนี้ก็ขายดีนะครับเท่าไหร่นะครับตัวนี้
40 บาทครับ
40 บาทนะครับ ซุปหน่อไม้
อยู่ไหน
นะครับมือไม้อ่อนแล้ว ส้มตำก็ตำไม่ได้หยุดนะครับทางนี้ ก็ทำไม่ได้หยุดเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับ ซุปหน่อไม้นะครับ
ตำข้าวโพดสับปะรด
ซุปหน่อไม้ไข่นุ่น
ซุปหน่อไม้ข้าวเหนียว
ตอนนี้เหรอ
ข้าวเหนียวห่อนึง ตำข้าวโพดเดี๋ยวไปส่งปลา
นี่คือลาบหมูครับ
นี่เป็นลาบหมูนะครับ
80 บาท
เป็นอีกหนึ่งเมนูขายดีที่ร้านนี้เลยนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับลาบหมู
60 บาทเหมือนกัน
60 บาทนะครับ
เมนูหมูทุกอย่าง60 บาท
ครับผม หมูก็จะเอามาลวนไฟหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาดูนะครับทางร้านเขาใส่อะไรนะถึงขายดีนะครับ
หนึ่งก็เป็นผงชูรสครับ
ผงชูรสนะครับ
ตามด้วยน้ำมะนาว
มะนาวนะครับ
ตามด้วยน้ำปลา หอมผักชีครับ
เพิ่มความหอมเข้าไปนะครับ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนะครับ1 ช้อนนะครับ
พริกป่น
พริกป่นนะครับ เรียบร้อยนะครับ หอมข้าวคั่วมากนะครับทุกคนนะครับ60 บาทนะครับเมนูนี้ รับประกันความแซ่บนะครับ ราคาเป็นอะไรเนี่ย ไม่หรอ
หิวข้าวไม่ได้กินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงไม่ได้กินเลย
ขายดี ขายดีจัดนะครับ ไม่ค่อยมีเวลากินข้าวเลยนะครับที่ร้านนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับที่ลูกค้าเยอะนะครับที่ร้านนี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณยังไม่ถึง6 โมงเลยนะครับ ร้าน ส้มตำปลาเผาเดลีเวอร์รี่นะครับที่กับ นิคมพัฒนาซอย13ก็เป็นเขตอุตสาหกรรม อีกอุตสาหกรรมหนึ่งใน จังหวัดระยองนะครับ ร้านนี้ก็เปิดขายทุกวันนะครับ ก็ แวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับ มะละกอนี่คือตำทั้งวันนี้ใช้เยอะไหมครับวันหนึ่ง
อะไรนะคะ
มะละกอนี่ใช้เยอะไหมครับวันหนึ่ง
อ๋อประมาณ10 โลอะค่ะ
ประมาณ10 กิโลนะครับ
แล้วก็วันหนึ่งประมาณ10 โล
สาขาที่หนึ่งที่ไหนนะครับ
อยู่บางบัวทองค่ะพี่
ที่ บางบัวทองนะครับ
บางบัวทองนนทบุรี
เป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวนี่ก็ นึ่งทั้งวันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
เยอะไหมครับวันหนึ่งใช้เยอะไหม
วันละวันละถังกว่าครับ
วันละถังเลยนะครับ ถังนี่กี่โลครับ
ถัง15 โล
ถัง15 โลนะ ตัวนี้ห่อเท่าไหร่ครับเนี่ยข้าวเหนียว
หัวละ10 บาทครับ
ห่อละ10 บาทนะครับ ขนาดข้าวเหนียวยังวันละเกือบ20 โลได้เลยนะครับนะ
ครับ
ครับผม ก็จะเป็นต้มแซ่บแล้วก็ซุปหน่อไม้เนาะ
นี่ป่ะ
เส้นน้อยๆ
ซุปหน่อไม้ใส่อะไรบ้างครับมี ผงชูรสนะครับแล้วก็มะนาวนะครับ ใส่คล้ายๆกับลาบหมูเลยนะครับ
ครับ
มีข้าวคั่วด้วยนะครับ แล้วก็มีพริกป่นนะครับ
อันนี้คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนครับ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับนี่น้ำซุปนะครับ ต้มแซ่บนี่ก็ขายดีนะครับทุกคนนะครับ วันนี้ลงหมูเยอะไหมครับตัวนี้กระดูกอ่อนเยอะไหม
เยอะครับ หมูทุกอย่างอย่างละ4 กิโล
อย่างละ 4 กิโลเลยนะครับ ต้มแซ่บใส่อะไรบ้างครับ
ใส่เหมือนกับ ลาบนะครับผมแต่ไม่ใส่ข้าวคั่ว
ไม่ใส่อย่างเดียวก็ข้าวคั่วอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็60 บาทนะครับ
ครับ
ต้มแซ่บก็ขายดีนะครับทุกคน ร้านส้มตำเดลีเวอร์รี่นะฮะ แวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ร้านส้มตำเดลีเวอร์รี่นะครับทุกคนนะครับก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับ ร้านเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับ เบอร์โทรร้านก็ 0826639162 นะครับแล้วก็มีปลาอบโอ่งด้วยนะครับโทรมาสั่งมาจองล่วงหน้าได้นะที่เบอร์ 0800163930 นะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนที่หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม